สวัสดีครับผมชาร์ปนะครับ เป็นเทคนิค support จาก Usupply นะครับ ทุกคนเคยเห็นไฟของตำรวจนะครับ ที่เป็นไฟสีแดงกับสีน้ำเงินครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับอุปกรณ์ของ Dahua นะครับ ก็มีไฟสองสีนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยนะครับ ก็คืออุปกรณ์ TiOC จาก Dahua นะครับ TiOC คืออะไรนะครับอุปกรณ์ Dahua นี่มันจะประกอบไปด้วย 3 อย่างนะครับ 1 นะครับ Full Color นะครับ Full Color นะครับช่วยให้ปรับภาพนะครับในความคมชัด Full Color นะครับ ช่วยให้คุณได้รับภาพนะครับความคมชัดนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นภาพสีนะครับ ก็คือเวลาการบันทึกตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นภาพสีนะครับ ที่ที่ไม่มีแสงหรือว่าไฟเข้าไม่ถึงนะครับ ก็เจ้านี่นะครับก็จะเป็นการบันทึกแบบเรียลไทม์นะครับ เป็นสีนะครับชัดเจนนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ 2 นะครับ Active Deterrence นะครับ Active Deterrence นะครับก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟสีแดงนะครับ แล้วก็ไฟสีน้ำเงินนะครับ พร้อมด้วยเสียงเตือนนะครับ มีความดังนะครับถึง 110 เดซิเบลนะครับ และระบบการแจ้งเตือนนะครับแบบเรียลไทม์นะครับ ช่วยให้คุณได้นะครับ รู้ทุกอย่างนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์นะครับ แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนด้วยนะครับ 3 นะครับ เป็นระบบก็สามารถกำหนดนะครับพื้นที่การตรวจจับนะครับ เป็นพื้นที่เสียงและก็สีนะครับของไซเรนนะครับ เป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ สามารถกำหนดพื้นที่นะครับในการตรวจจับนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนนะครับ เป็นไฟไซเรนนะครับ ไฟไซเรนนะครับ แล้วก็เสียงนะครับ และ 3 นะครับ ระบบ AI นะครับ AI ก็สามารถตรวจจับนะครับ บุคคลนะครับ และก็ยานพาหนะนะครับ แล้วก็สามารถแยกนะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ หรือสัตว์นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนเท็จนะครับ เพียง 2%เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ใน TiOC นะครับของ Dahua เท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้ความรู้แบบนี้เพิ่มเติมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมชาร์ปไปแล้วครับสวัสดีครับ